นี้เราจะทำผัดหมี่สีชมพู เราก็มาปรุงน้ำผัดหมี่กันก่อนนะคะ น้ำตาลมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวขาวโขลกหยาบๆนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก 1 ช้อนเต็มๆกับอีกครึ่งช้อน ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสถั่วเหลือง 1 ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยวจะมีความเค็มอยู่แล้ว เราก็จะไม่ปรุงให้เค็มมากนะคะ น้ำเปล่าครึ่งถ้วย ซอสมะเขือเทศ 1 ช้อน ละลายทุกอย่างเข้ากันเลย น้ำบีทรูทนะคะ บีทรูทเอามาบดแล้วก็ผสมน้ำ คั้นเอาน้ำบีทรูทลงไปสัก 1 ช้อนโต๊ะ เราก็ได้น้ำสำหรับทำหมี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำผัดหมี่กัน ผัดหมี่สีชมพูค่ะ จะทำผัดหมี่เราก็จะเอาหมูสามชั้นต้มสุกลงมาคั่วกับกระทะให้หอมๆสักหน่อยนะคะ ก็เอาเต้าหู้ลงไปคั่ว เต้าหู้เหลืองดีแล้วเราก็เอาขึ้นไว้ก่อนนะคะ หอมดีแล้วเราก็จะใส่น้ำปรุงหมี่ที่เราผสมไว้นะคะ ข้นลักษณะนี้เราจะใส่เส้นหมี่ลงไปผัดเลยนะคะ เส้นหมี่ขาวแช่น้ำให้นิ่มล้างสะอาด ผัดจนเส้นแห้งนะคะ เส้นก็จะดูดน้ำให้แห้ง ของเราจะไม่ออกสีชมพูเหมือนที่ขาย เพราะที่ขายเขาใส่ซอสแดงนะ ของเราเป็นสีชมพูเพราะเราใส่น้ำบีทรูทค่ะ บีทรูทคั้น เริ่มแห้งแล้วเราก็จะใส่หมูกับเต้าหู้ที่เราทอดไว้เมื่อกี้นี้ใส่ถั่วงอกลงไปเลย เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป ก็ใส่ไข่ลงไป ผัดหมี่สีชมพูก็พร้อมเสิร์ฟ